สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบผมนึกเทรดเดอร์โฮมอีกครั้งนะครับ ในหัวข้อที่ 4 Pulling the Trigger วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อย่อยที่ 1 นะครับ 4.1 ความกลัวในการเข้า order สมมุตินะครับ เงื่อนไขการเข้าเทรดของเพื่อนครบถ้วนแล้ว มีไหมครับที่เพื่อนๆไม่กล้าเปิด order และสาเหตุของการที่ไม่กล้าเปิด order เพราะอะไรครับ ถูกต้องครับ ส่วนใหญ่คือกลัวว่าเปิดไปแล้วจะแพ้ แพ้แล้วเราจะเสียเงิน ผมเองก็เป็นเหมือนเพื่อนๆครับ ดูจากรูปนี้นะครับ ราคาขึ้นมาทดสอบตรงแนวต้านใน Time Frame Week ใช่ไหมครับ แล้วก็เกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวตรงวงกลมที่ผมวงไว้ตรงนี้ครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยเงื่อนไขทุกอย่างครบหมดละ แต่ผมไม่ได้เข้าเทรดครับ ไม่ได้เปิด order เพราะว่าหลักๆ คือเกิดความกลัวว่าเข้าไปแล้วจะแพ้หรือว่าจะขาดทุน หลังจากที่ไม่เปิด order ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาก็วิ่งลงมา ถ้าผมเข้า order เนี้ยผมก็ได้กำไรแบบเต็มๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กำไรแล้วก็เซ็งมากๆเลย อะไรเป็นสาเหตุหลักครับที่ทำให้ผมไม่เปิด order และอะไรเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เพื่อนไม่เปิด order กลับไปที่เดิมนะครับ เรื่องการยอมรับความเสี่ยง ลองถามตัวเองครับ ความเสี่ยงที่ 10 เหรียญ 20 เหรียญ 50 เหรียญ 100 เหรียญ 200 เหรียญ หรือ 1,000 เหรียญเนี่ย เพื่อนๆรับความเสี่ยงตรงไหนได้ครับ ผมยกตัวอย่างประมาณนี้ก่อนครับ เพื่อนๆอาจจะไปยกมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ 10 เหรียญโอเคไหมโอเค 20 เหรียญสบาย 50 เหรียญชิล 100 เหรียญก็โอเคอยู่นะ 200 เหรียญล่ะ เริ่มรู้สึกไม่แน่ใจละ เริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคละ แปลว่า ความเสี่ยงอันล่าสุดนะครับ 100 เหรียญคือความเสี่ยงที่เหมาะสมกับเพื่อนมากที่สุดละ แต่อย่าลืมนะครับ 100 เหรียญที่ว่าเนี่ยต้องประยุกต์กับสไตล์การเทรดด้วย ถ้า 100 เหรียญสไตล์การเทรดของเพื่อนเป็น scalping เข้าเทรดวันละ 20 order แปลว่าโดยเฉลี่ย 1 order เนี่ยก็สัก 5 เหรียญครับ ไม่ใช่เข้าเทรด 20 order แต่เสี่ยงที่ 100 เหรียญครบ 20 order ถ้าเกิดแพ้ติดกันเสียเป็นพันเหรียญเลยนะครับ รับได้ไหม รับไม่ได้ก็ลดความเสี่ยงลงครับ อย่าลืมประเด็นที่สำคัญนะครับ สไตล์การเทรดกับความเสี่ยงที่ใช้ต้องสอดคล้องกันด้วย มาถึงบทสรุปของวิดีโอนี้นะครับ หัวข้อที่ 4.1 ความกลัวในการเปิด order ข้อแรกนะครับ ถามว่าความกลัวเนี่ยมันทำให้เกิดผลลัพธ์ยังไงบ้างกับการเทรดของเรานะครับ พลาดเปิด order ลืมเงื่อนไขในการเข้าเทรด หรือหัวสมอง blank ไปเลยเพราะว่ากลัวจัด อันสุดท้ายสำคัญมากครับ สุดท้ายกลัวมาก แต่ก็ยังตัดสินใจเข้าเทรด ด้วยอารมณ์กลัว ผลลัพธ์ไม่ต้องคาดเดานะครับ เข้าแบบกลัวๆครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ได้แบบกลัวๆครับ ข้อ 2 อย่าลืมเรื่องการยอมรับความเสี่ยงครับ ค้นหาให้เจอครับ ความเสี่ยง ที่เท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต หรือว่าจำนวนกี่เหรียญที่ทำให้ความกลัวเนี่ยไม่เยอะมาก หรือว่าต่ำสุด เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ 10 เหรียญ 20 เหรียญ 50 เหรียญ หรือ 100 เหรียญ 200 เหรียญ ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยครับ แล้วถามตัวเองว่าความเสี่ยงล่าสุดที่เพื่อนรับได้เท่ากับเท่าไหร่ อย่าลืม นำความเสี่ยงนั้นประยุกต์ให้เหมาะสมกับสไตล์การเทรดด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหัวข้อที่ 4.1 ความกลัวในการเปิด order สำหรับเพื่อนทุกคนที่อยากให้ YouTube แล้วก็ Facebook เนี่ยเสิร์ฟวิดีโอดีๆของผมเนี่ยตรงไปหาเพื่อนที่หน้าจอของเพื่อนเลยเนี่ยอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด love กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ ทุกครั้งที่เพื่อนมีปฏิสัมพันธ์กับทางเพจของเรา Facebook และ YouTube ก็จะส่งวิดีโอดีๆของเราเนี่ยไปเสิร์ฟถึงหน้าจอของเพื่อนเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อที่ 4.2 นะครับ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ